เกตน้องเกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะเช้านี้หนูจะไปโรงเรียนไหมคะ
ไฟไหม้หน้า
ไฟไหม้ในซอยเหรอคะ ไหนไปดูกันนี่โอ้เห็นไหมเห็นควันไฟนะฮะ คือในซอยบ้านเราเนี่ย ต้องออกทางนี้แต่เราถูกกักดูหน้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยเดินมาที่มองไปข้างหน้าเนี่ยที่มีไฟวิบแวบนี่ตำรวจนะฮะ แล้วก็ควันยังขึ้นอยู่เลยนะเท่าที่เห็น
ป้า คนยังขึ้นเราเห็นไฟวะ
น่ะเออเห็นไฟด้วย น้องเกดเคยเห็นไฟไหม้ไหมคะชีวิตนี้ ฮะ เคยเห็นไฟไหม้ไหม
ไม่เคยใกล้ตัวขนาด
เหรออ่าแล้ววันนี้หนูจะได้ไปโรงเรียนไหมคะเนี่ย ฮะ
ถ้าผักถ้ามอเตอร์ไซค์พอไปได้
มอเตอร์ไซค์ <laughs> อ่าไปไปเดินไปดูไปดูไป โอ้เนี่ยนี่ยังไหม้กันอยู่เลยนะฮะเออยังเห็นไฟเปลวไฟอยู่เลย
ป๊าค่ะ
บ้านหัวมุมมาโอ
ทำไม้เราไม่เอาหน้ากากมาคะ
เออนั่นสิคะ ไม่เป็นไรป้าอยากดูแล้วเดินมาถึงตรงเนี้ย นี่ดับเพลิงยังไม่มานะ
เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ๋อดับเพลิงมาแล้วครับ ดับเพลิงมาแล้วอ่า ตอนนี้ที่บ้านเราไฟดับหมดเลยตอนแรกก็งงอยู่ว่าเรื่องอะไรเนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มทำงานแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เริ่มทำงานแล้ว อ๋อนี่ปั๊มน้ำในคลอง ตำรวจเต็มเลย โอ้เนี่ยไฟไหม้ ดับแล้วเท่าที่ดูก็คือดับแล้ว น่าจะดับแล้ว ตอนนี้ปัญหาใหม่ค่ะ ไฟคือไฟดับแล้วแต่เรายังออกจากหมู่บ้านไม่ได้เลยค่ะนี่ตอนนี้นะฮะนี่นี่รถติด <laughs> เนี่ยรถก็คือเขาไม่ให้ออกจากซอยเนี่ย ปากปากหมู่บ้านเนี่ยก็จอดรอกันอยู่ได้กลิ่นไหมเมื่อเช้าตื่นมาได้กลิ่นไม่ไหม้นะไม่คิดว่ามันคืออะไรไม่ว่า
แต่เดี๋ยว แต่หนูได้ยินเสียงหวอตอนเช้าดังมาก
หรอหรอรอเออ
ตอนแต่งตัว
ก็ขอให้ไม่มีใครเป็นไรนะฮะแต่ถ้าดูแล้วไฟดับแล้ว อืมไม่เป็นไรหรอกเนาะ
แต่บ้านเนี่ยเป็นหนัก
น่าน่าเป็นหนักเจ้าของบ้านคงเครียดอะตอนเนี้ย อ่ะแต่ว่าตอนนี้กังวลเรื่องของตัวเองนะ จะไปโรงเรียนยังไงคะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ส่งเจ๊เกตไปโรงเรียนโดยมอไซค์เรียบร้อยนะฮะกลับมาบ้านเนี่ย นี่ไฟไหม้ครับน้องเกณฑ์ โอ้น้องเกณฑ์เป็นห่วงอะเนี่ย
บอกว่าร้อนอยู่ดีไฟดับ
อ๋อแต่ไฟมาแล้วนะฮะตอนแรกไฟไม่มา แม่แอนรู้เรื่องไหมฮะไฟไฟดับ ไฟวงไฟไหม้
ตอนลูกร้อง
อ้าวเนี่ยละ <laughs> อ่ะอ่ะก็หวังว่าคงจะไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะทรัพย์สินก็เสียหายเล็กน้อยนะฮะอ่ะวันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปเลี้ยงลูกก่อนเนี่ย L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  อ่ะ L แมว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้ว
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย